ลูก
สวัสดี
อืม
ดูเด็กไม่มีมารยาท
กินไปคุยไป
กินไปคุยไป พอหมามีมาปุ๊บคุยใหญ่เลย
มีอะไรจะฟ้องอ่ะ
เห็นไหม
ขี้โวยวายอ่ะเนาะใช่ไหมเราอ่ะฮะ ใช่ไหมฮะขี้โวยวายไหม ยังไงฮะไหนเล่าสิไม่ต้องเล่าหรอกฟังอย่างเดียวพอเดี๋ยวหาว่ามิชวนคุยตอนกินนม ใช่ไหม เออ เออ ยิ้มหวานทำไมจ๊ะ เออ เอ้ยชอบอารมณ์ดีเอออารมณ์เออ
เออ คุยก็อยากคุยกินก็อยากจะกิน มา
เออเที่ยวก็อยากจะเที่ยวในเวลาเดียวกัน
เที่ยวก็อยากจะเที่ยว เมื่อเช้าตลกมากเลย ทั้งจะให้เที่ยวและก็กินในเวลาเดียวกันเอาใจไม่ถูกเลย
เออช่วงเอาใจดีเนาะมันเป็นช่วงเอาใจหมอบอกนะ
แต่อันฟ้าไม่ตัดใจออกขอเที่ยว
เออ
เที่ยวเสร็จแล้วก็กรีดต่อกรีดต่อกลับมากินนมกินนมเสร็จกลับไปกรีดต่อกรีดต่อให้ไปเที่ยวต่อ
เออ
เที่ยวต่ออ้าวยังไม่อิ่มนี่กลับมากินต่อ
เออเล่นซะแบบแบบปีเหนื่อยเลยใช่ไหมลูก
โอ้ เหนื่อยเลยเมื่อเช้า
ฮะ
เอาใจไม่ถูก
ฮะสนุกเลยใช่ไหมลูกฮะสนุกใหญ่เลยนะ
ตอนนี้สบายแล้ว
เออ
หมามีมาคุยแล้วกินนมสบายสบาย
เออ
อยากจะคุยนะเนี่ย
ดูเด็กนมไม่พร่องซะดิ
ไม่ห้องแล้วเมื่อกี้กินจริงๆกินเสร็จไปแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ไม่ไม่อยากเลี้ยงไว้ก่อนใช่ไหม
เหลือ อืมใช่ใช่มันเห็นหมามีไงเมื่อกี้เนี่ย
เออ
เรียกเลย
เออ
สะบัดนมทิ้งเลยเรียกเลยขอพาไปเที่ยวเลย ดูดูท่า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 
เออ อร่อยเนอะอร่อยกินอิ่มก่อนลูกแล้วเราค่อยทำอะไรก็ค่อยว่ากัน
อืม
ใช่ไหม เออ คนเราจะกินไปคุยไปมันก็ไม่ได้นะ ยิ้มอย่างมีเลสไน เออ
จะให้หมามีพาเที่ยว
เออก็มันไอเออ
อืมใช่
กินหมดยังนะยังกินไม่หมดเล
กินให้เสร็จก่อนเขาต้องกินไปกินอย่างเดียวไม่กินไปคุยไปเล่นไป
ย เออ เออ
เออ
เออ
ไม่เอาละไม่เอาละอยากเที่ยว
เออ เอากินอีกไหมอะจะดูอีกไหมจะดูอีกไหมอ่ะก็นี่ไงก็ดูอยู่เนี่ยอืม
ก็อย่างเมื่อเช้าไง <laughs> ดูดก็จะดูดไงเที่ยวก็อยากจะเที่ยวอะ
ทุกอย่างในเวลาเดียวกันเลยนะ
อืม
อืม ไม่แรงไม่มีตกเลยนะเธอ แรงไม่ตกเลยนะแบตเนี่ยฐานเนี่ยไม่หมดเลย อืม ปัปปี้เขาทานหมดแล้วเนี่ย เออ ยังไม่อยากตื่นฐานให้เยอะๆเหมือนเราอ่ะ เออ เออดีแหละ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  ดูเนี่ยเนี่ยเริ่มเล่นแล้วเล่นจุกอ่ะกินเล่นจุกแล้วก็กินต่อใช่ไหมใช่ไหม อ่า อืม ชอบใช่ไหมลูกชอบเนาะ หนูชอบเนาะ เมื่อไหร่มันจะหมดสักทีเนี่ยมันก็กินนิดหรือนิดเดียวนะไม่กินให้มันหมดล่ะลูกนะ ฮะ กินเลอะเทอะด้วยเนี่ยฮะ ฮะ
อืม ไหวไหมเนี่ย
นมไหลนะเนี่ยนมเลอะนะเนี่ย
อ้าวเหรอเลอะด้วยเหรอ
นิดนึงนิดนึงเธอน่ะกินไปยิ้มไปจ้า
ตอน ตอนยิ้มไปหัวเราะอะสิ
ใช่ กินไปยิ้มไป อืม เออ จะหมดละจะหมดละจะหมดละ
ไม่ได้อึมาจะ2 วันแล้ววันนี้ต้องอึนะลูก
เออทำไมไม่อึอ่ะ
อืม
เป็นสถิติใหม่เลยเป็นสถิติใหม่
ร่างกาย ร่างกายเกิดการเปลี่ยนแปลง อืม
อ่ะ
หมดแล้วเออ
หมดละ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 
เอาเลยเชิญคุยเต็มที่เลย เชิญคุยเต็มที่เลย
สบายใจ สบายใจใช่ไหมคะ อร่อยใช่ไหมคะ มาเจออีทีอีกแล้วเหรอคะ เจออีทีที่มองหนูก็มองอีทีสิคะ ใช่ไหมลูกอืม อะ เอ๊ะ อาฟ้าชอบอีทีนะอิ่มไหม อิ่มไหม อ่ะ อ่ะอิ่มไหมลูกอ่ะ เอ้ยอิ่มแป้แซ่
อืม
ใช่ไหม
เดี๋ยวป๊าปีค่อยตบเลยนะคุยกับมามีไปก่อน
เอ๊ะ อิ่มไหมลูกอิ่มมากโอ้โหตาจะเหลไปเนี่ย
เอาสูงได้สูงได้ สูงได้สูงได้ใกล้ไปได้
เออเออ เอ
พี่ทีใกล้ไปหน่อย
เอ ทำไมชอบดูพี่อีทีมากกว่าพี่ดีนี่ล่ะไม่ชอบน้องดีนี่เหรอ
โย โย โย
ชอบเจสซี่ชอบพี่อีที
โย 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 โยไอ้บอกตาลูกบอกตา โย โย
<laughs> นี่คือวัตถุแปลกประหลาด
สนิทกันแล้วอย่างที่เห็นก็มองคุย อ่ะหนูไม่คุยกับหมาเมียเหรอ
แล้วหนูจะมองอีทีไง
หึ
ใช่ไหมลูกคะ <laughs> เอ๊ เป็นไงมีความสุขไหมวันนี้เป็นไงบ้างลูกฮะสดใสสดใส คุยอย่างนี้เสร็จหันไปมองอีทีต่อ ทำไมเป็นคนแบบนี้เนี่ย เอ็นอีทีสำคัญกว่ามัมมี่เหรอไม่รู้เหรออีทีเป็นสิ่งที่น่าสนใจ อืมร้อนเนอะดูดิ อืม อ่ะเป็นไงสนุกสนุกอ่ะอ่ะฝึกชกเลยลูกชกเลยเออคว้าเลย
แบตจะหมดว่ะไม่ได้ใช้อ่ะ
อ่ะ
งั้นแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวพี่ได้ตบเลยหนูด้วยนะ อ่ะแค่นี้นะโบกมือสวัสดีเลยอัลฟา เออสะบัดเยอะๆเลยในโชว์สะบัดแขนเนี่ยนี่แน่นี่แน่โชว์พลังโชว์พลังดิ โชว์พลัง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  โชว์พลังขาด้วย อ่ะโชว์ขาดิถีบถีบโชว์ดิลูก
ทิบเล็ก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 
ล้นไปหมดแล้วเนี่ยดูดิล้นถาดไปหมดแล้ว
เอ้
อ่ะสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
ต้องมุมกล้องนี้นะเห็นไหมเนี่ยมุมกล้องหนูไม่ได้แก้มเยอะมากประมาณนี้เอง
เหรอสักครู่ปะปีแกล้งหนูตลอดสิเอาหนูไปแกล้ง
แกงแค่นี้นะจ๊ะสวัสดีค่ะ